โอเคอะไรยังไงรอ โอเคก็สวัสดีด้วยนะครับทุกคนทุกท่านด้วยนะครับที่รออยู่นะครับผม จะมาบอกข่าวดีนะครับผม นั่นก็คือ เกม Unturned จะมีการอัปเดตนะครับผมในเรื่องของ 3.0 นะครับผมมาแล้วนะครับผม เตรียมตัวรอได้เลยนะครับผมส่วนผมก็กำลังรออยู่นะครับกำลังรอเกม Unturned 3.0 อยู่นะครับผม ตอนนี้ผมก็จะมาบอกลา ของเก่าที่อยู่ที่นี่นะครับผม ตอนนี้จะมีการอัปเดตมาใหม่แล้วอ่ะฉันก็ต้อง บอกลาพวกนายแล้วนะ ขอบคุณมากเลยที่อยู่ด้วยกันมานาน มากๆ ขอบคุณจริงๆกับกระสุนดูครับกระสุนผม <laughs> กระสุนถ้าผมใส่อีกก็โอ้หลายนัดแล้วอ่ะ146ครับผมก็ผมเตรียมตัวบอกลานะครับผมแค่มาลานะครับผม กับ ของเก่าๆที่อยู่ที่นี่รวมถึงรถที่ผมเก็บมานะผม บอกว่า ขอ ลาก่อนนะ เราคงจะไม่ได้กลับมาเล่นเวอร์ชันนี้อีก นะ ตราบใดที่ยัง มันอัปเดตไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่มีวันกลับมาเล่น แบบนี้แล้ว ลาก่อนนะ ขอให้โชคดี ฉันจะไปเล่น อันใหม่ซะแล้วสิ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะผมมีสั้นๆนะผมเขากำลังจะอัปเดตนะผม ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
Summer.